น้องใส่ตู้นะลูก
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
เราอยู่ที่สถาบันนิติเวชนะคะ วันนี้เราเตรียมน้ำไม่ใช่น้ำนมเนาะ
วันนี้เราเตรียมนมค่ะ
ค่ะน้องใส่ตู้ให้ป้าก่อน เดี๋ยวป้าแกะให้นะ <laughs> แต่กล้องก็จะช่วยถ่ายใช่ไหม
อือ อือ
อ่ะน้องเรียนเลยลูก
ข้อมูลเกี่ยวกับสถาบันนิติเวช